สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นนะคะ จะพามาดู Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้
เริ่มแรก
นะคะ มาดูกระจังหน้ากันเลยก็เป็นโครเมียมตัดแบบนี้เลยนะ นี่ก็คือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ามาดูต่อไปนะ นี่ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ก็คือโคมไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี คันนี้นะคะ ก็คือให้แสงสว่างที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนนะคะ ก็คือสว่างสุดๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือกรอบก็คือใสกิ้งเลยนะ ก็คือยังใหม่อยู่เลย ต่อไปมาดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่ก็คือน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มี เปลี่ยนไม่มีอะไรนะ ก็คือ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรนะคะ ก็คือใสสะอาดมากๆนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะ ก็คือเข้ามาสดๆร้อนๆเลยหนูก็หยิบมาถ่ายให้ดูเลยค่ะ ต่อไปมาดูล้อกันนะคะ อันนี้เป็นล้อสิบห้านะคะ แม็กสิบห้าเนาะ นี่รหัสยางนะคะ อยู่ที่หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งห้านะคะ ต่อไปนะคะมาดูนี่ซุ้มล้อกันเนาะก็คือ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่ชนหนักไม่ผ่านน้ำท่วมนะคะคันนี้ก็คือหนู confirm ได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูเป็นมือจับกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นระบบ smart keyless เนาะก็คือสามารถเปิดปิด ก็คือสัมผัสจากปุ่มนี้นะคะ ลูกค้าก็คือเก็บรีโมทนะไว้ในกระเป๋าก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีรถแบบนี้นะ กระจกนะคะ อันนี้เป็นปรับพับไฟฟ้าเนาะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ เรามาดูกระจังหน้ากันนะ ก็จะคือเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์นะคะ เปิดบริการทุกวันเลยนะจ๊ะ อ่ะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ก็คือฝั่งคนนั่งด้านซ้ายหนึ่งอัน แล้วก็นี่คนขับหนึ่งอันนะจ๊ะ ต่อไปนี่มาดูหน้าปัดเรือนไมล์ก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ การปิดเปิดกระจกนะคะ ก็คือนี่กดหนึ่งทีนะ เขาก็จะพับเข้ามาให้เลยแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็คือเข็มน้ำมันก็จะเป็นอ่าอนาล็อกเนาะอ่าดิจิตอลมันจะขึ้นแค่ว่าอ่าตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่เกียร์อะไร ขับไปกี่กิโลเมตรแล้วมันก็จะขึ้นแสดงโชว์แบบนี้เลยนะคะ ก็คือหน้าปัดของจริงก็คือสวยมากๆนะ เรามาเริ่มต้นจากทางด้านขวามือกันนะคะ นี่ก็คือแอร์ก็สามารถปรับได้นะคะ มีช่องใส่ของตรงนี้ให้นะ นี่ ก็คือเป็นปุ่ม Engine Start นะคะคันนี้ อ่ามาดูไฟเลี้ยวกันนะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะ อยากให้มันกระพริบแค่สามครั้งนะคะ ก็คือให้ดันเบาๆอย่างนี้เนาะน้องก็จะกระพริบให้สามครั้งนะคะ ก็คือถ้าเกิดอยากกระพริบแค่แป๊บเดียวไม่ต้องแบบดันสุดเนาะก็คือสามารถทำได้นะคะคันนี้ อ่ามาดูที่ปัดน้ำฝนก็คือเป็นปกตินะคะ ยังไม่มีหน่วงเวลานะคะคันนี้ อ่ะมาดูพวงมาลัยการเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่ก็คือเป็นเครื่องเล่นต่างๆอยู่ตรงนี้นะปิดเสียงสั่งงานด้วยเสียงเลื่อนทุกอย่างก็คืออยู่ตรงนี้นะคะก็มีโครเมียมตัดให้นิดนึงเนาะ อ่ะด้านหน้าจะมีแอร์สี่ช่องนะคะก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็ฝั่งคนขับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านขวาเมื่อกี้นะคะ ต่อไปมาดูวิทยุกันเนาะ นี่วิทยุก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้ยังไม่ใช่ระบบสัมผัสนะคะก็ยังจะเป็นแบบกดปกตินะคะ อ่ะมาดูส่วนของแอร์กัน แอร์ก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็คือสามารถปรับเพิ่มได้เนาะ นี่ ก็คือพัดลมก็อยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ มีไล่ฝ้ามีอะไรให้ปกตินะคะคันนี้ นี่เป็นระบบอยู่ <laughs> เรามาดูตรงนี้กันนะคะนี่ก็คือเปิดขึ้นมานะ นี่มาเจออะไรบ้างยูมี ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะที่วางแก้วให้ตรงนี้เนาะก็คือสวยงามมากๆนะคะเกียร์เป็นออโต้นะคะ ของจริงคือสวยมากนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์นะเบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือปกตินะคะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ ที่เก็บของก็คือกว้างอยู่นะคะคันนี้ที่วางแก้วก็มีให้นะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะที่มองกระจกหลังนะคะก็คือตัดแสงด้วยมือเนาะนี่ไฟอ่านหนังสือนะคะก็มีให้ อันนี้ฝั่งหน้าคนนั่งก็มีกระจกให้นะคะก็คือไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ ฝั่งคนขับก็มีให้นะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะคันนี้ เรามาดูมุมกว้างกันนะคะนี่หนูถ่ายจากด้านหลังให้นะ ก็คือสวยงามมากๆนะคะของจริงลูกค้าเข้ามาดูได้นะ อ่าเรามาดูต่อไปนี่เรื่องเบาะกันดีกว่า เบาะนะคะอันนี้เป็นเบาะผ้านะก็คือปรับได้สี่ทิศทางเนอะเข้าออกขึ้นลงนะคะพวงมาลัยคันนี้ก็สามารถปรับได้นะ อ่าพวงมาลัยก็ปรับได้เข้าออกขึ้นลงนะจ๊ะคันนี้นี่ก็คือระบบบลูทูธรับสายวางสายซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย อ่าเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านี่ นั่งสบายมากๆขาหนูยังไม่ถึงเลย <laughs> อ่ามาดูแอร์นะคะก็คือมีให้นะคะแอร์ด้านหลังแล้วก็มีนี่ สามารถเอามาเสริมได้นะคะแล้วก็ชาร์จแบตอะไรได้นะได้นะคะด้านหลังนี่ก็มีที่ใส่ของกระจุกกระจิกให้ตรงนี้นะจ๊ะ หลังเบาะอ่ามีที่ใส่ของให้เป็นใส่เอกสารได้นะก็คือนั่งสบายนะคะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เรามาดูภายในกันนะคะนี่ก็คือจะเป็นตัดโครเมียมแบบนี้เลยนะสีโครเมียมจะเป็นสีออกเทาๆนะคะ ไม่ใช่โครเมียมจ๋านะคะไม่ใช่สีโครเมียมแบบสีเงินเนาะจะเป็นสีออกเทาๆนะคะอมน้ำตาลหน่อยๆแต่ว่าเกิดสีโครเมียมจ๋าจะเป็นอ่าที่เปิดประตูนะจะเป็นสีอย่างนี้นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะตรงนี้แต่ตรงนี้จะเป็น soft touch เนาะจะนิ่มๆนะมีที่วางแก้วให้นะคะมีลำโพงด้านหลังให้อ่ามาดูด้านหลังกันนี่ก็คือ มีเบาะตรงนี้ให้นะคะที่วาง พนักพนักพิงแขนด้านหลังนะคะและที่วางแก้วให้สองอันนะคะ ต่อไปจะพามาดูด้านหลังกันนะ นี่มาดูก่อนไปด้านหลังมาดูความกว้างนะคะ คือนั่งสบายมากๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวราคาหนูจะมาบอกท้ายคลิปกันนะคะ ประตูด้านหลังนะคะ เปิดจากตรงนี้นะ มาดูด้านหลังกันนะคะ นี่เมื่อกี้หนูเปิดจากด้านในนะ หรือลูกค้านะคะ จะเปิดจากด้านตรงนี้ได้นะ ก็คือมันจะมีปุ่มใต้นี้ให้นะคะ คือปุ่มนี้นะ ก็สามารถเปิดได้อีกที่หนึ่งเนาะ นี่ก็เลยเปิดมาก็คือโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ผ่านชนหนักไม่โดนน้ำท่วมนะคะ ก็คือโครงสร้างเดิมเลยก็คือที่เก็บของภายในนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้สองใบใหญ่ๆเลยนะคะคันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมเลย อ่ะเรามาดูกันอุปกรณ์เสริมเขามีอะไรให้ ก็คือเป็นชุด ปะยางแบบนี้นะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดสมมุติยางรั่วขึ้นมาทำยังไง ถ้าทำไม่ได้ที่บริการที่เพชรยนต์ของเราค่ะ มีบริการ เรียกรถสไลด์ให้นะคะ ก็คือฟรีนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเลยนะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรามาดูมุมกว้างจากกว้างจากด้านหลังเนาะ นี่ก็คือของจริงก็คือสีสวยมากนะคะคันนี้ มาดูนะคะคันนี้นะคะ สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ ก็คือฝาน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ ยังไงน้องเฟิร์นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และคลิปต่อไปน้องเฟิร์นจะเอาคันไหนมารีวิวให้ชมก็ติดตามชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ